สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชม มากราบสักการะที่วัดโนนคูณน้อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดอกไม้สวยงามมากนะคะ ก็จะมีของให้ทำบุญนะคะ ให้ร่วมบุญตีฆ้องนะคะ ก็จะมีค่ะ สวยงาม สวยงามมากค่ะ
ពីឃើញបានសើមដល់មួយអបសើ
ถอด สวยงามมากค่ะ นี่ก็จะเป็นอุโมงค์ดอกไม้นะคะ จะเป็นดอกไม้ที่ตกแต่งนะคะแล้วก็จะเป็นค่ะ นี่ก็จะมาทำบุญกันนะคะ มาทำบุญกันวันนี้ สวยงามมาก ประดับประดาได้สวยมาก อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ นี่ก็จะเป็นญาติธรรมที่มาด้วยกันค่ะ เป็นญาติธรรมที่มาด้วยกันนะคะ อันนี้เราจะมากราบหลวงพ่อ พุทธสมปรารถนานะคะ อธิษฐานร่วมกันนะคะ จากนั้นก็จบแค่นี้ก่อนนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เดี๋ยวต่อด้วยคลิปใหม่นะคะ
ណាអស់។